วันนี้วันเกิดตา 61 ขวบ เราจะมาเป่าเค้กให้ตากัน วันนี้ได้เค้ก Munkar. <laughs> Tårta munkar. โอเค ร้องเพลงก่อน เอาเวอร์ชั่น svenska ก่อนเนาะ Ja må han leva, ja må han leva, ja må han leva uti hundrade år. Jag vill ska han leva, jag vill ska han leva, jag vill ska han leva uti hundrade år.
Hurra!
Grattis till ตา Hurra! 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 อ่ะ ทีนี้มาดูนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น เป่าเทียนนะ <laughs> ฟินไหม สุขสันต์วันเกิดตาค่ะ Grattis! เว้ย
Det var det jag som blåste.
ฟินไหม วู้ สวยไหมคะ
สวย
สวยจ้า
แม่เอาไปขึ้นเลย
ว้าว สวยไหมคะ โอ้โห
เอาไปไหนแล้ว ตอนไหน
เดี๋ยว เอาพูดก่อน อวยพรตาก่อน สุขสันต์วันเกิดตาค่ะ เอาพูด
สุขสันต์วันเกิดตาค่ะ
มีความสุขมากๆ นะคะ สุขภาพแข็งแรง ขอให้ตาอายุมั่นขวัญยืน เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้หลานๆ ตลอดไป ส่วนของขวัญตานั้นเราจะโอนเข้าบัญชีตานะคะ ปีนี้พิเศษหน่อยนะคะ จะให้เยอะกว่าทุกปีใช่ไหมคะ
กินได้ไหม
กินได้ไหม โอเค Varsågod äta. ยำ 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 กินแทนตาเลยนะคะ สองสาวกินแทนตาเลยนะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมคะน้องจูลีน
อร่อย
อร่อยค่ะ แซ่บบ่จ้า แซ่บจ้า
แซ่บจ้า
แซ่บบ่จ้า
แซ่บจ้า
อ่าฮะ แซ่บจ้า ถูกต้อง บอกอีสานเนาะไทยปะปนกันไป อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะลูก
Munkar.
Munkar ภาษาบ้านเราเรียกว่าโดนัท ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กินอย่างเอร็ดอร่อยเลย ตาบอกว่า กินเลย กินเผื่อด้วยใช่ไหม งำงำงำ ส่วนของขวัญเราก็จะโอนให้ตาที่บัญชีนะคะ ปีนี้จะให้พิเศษกว่าทุกปีนะคะ
Linda är så glad det อร่อยค่ะ
อร่อยไหมคะพี่
อร่อยค่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย